กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นหนึ่งนะครับ จอกก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง และก็หนึ่งสองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นห้านะครับ ตัวจอก็จะมี ห้าสี่ ห้าห้า และก็ห้าหกนะครับ ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ดกันบ้างนะครับ ในฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ เด่นเจ็ดนะครับ เมื่อวานผมเน้น เจ็ดแปด กับ เจ็ดศูนย์ นะครับ ให้เป็นตัวเด่นนะครับ เจ็ดเก้า เป็นตัวรองนะครับ ก็ <coughs> มาตัวกลับนะครับ แปดเจ็ด นะครับ เอาเฉพาะกิจนะครับ เจ็ดก็ยังมาอยู่นะครับ เป็นหลักสิบและหลักหน่วยด้วยนะครับ ก็ถือว่านี่ก็เข้าให้นะครับ แต่ว่า เจ็ดแปด นี่เมื่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะตรงดับนี่นะครับ ฮานอยคู่มิตรนะครับ ถึงของทองวันที่ที่บอกที่ว่าไม่เข้าเลยนะครับ เข้าแค่ตัวดินทั้งหมดนะครับ โอ้เสียดายมากวันนั้นวันที่ยี่สิบหกนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดก็เข้ามาให้อย่างนี้นะครับ เจ็ดแปด ก็เขาคงจะดึงไว้นะครับ ดึง เบอร์ไว้ไม่ให้ออกนะครับ ก็มาออกมาวันนี้นะครับ โดนเรื่อยโดนบ่อยเลยผมอย่างนี้ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นสี่นะครับ ก็มาอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เข้าตัวเจาะนะครับ มาสี่หนึ่งนะครับ เป็นหลักสิบนะครับ ก็ยังไงก็มาลุ้นกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ กับวันเสาร์นะครับ ส่วนฮานอย วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็ ตัวเด่นก็จะมี หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งศูนย์ และก็หนึ่งสองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรก็จะมี ห้าสี่ กับ ห้าหก นะครับ <coughs> ที่เป็นตัวเด่นนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับ เพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ